ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีเคสหนึ่งนะครับที่ทักหาผมมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 เดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมานะครับเนื่องจากช่อง YouTube โดนแฮ็กนะครับช่อง YouTube นะครับ Gmail โดนเปลี่ยนรหัสผ่านไปนะครับ โดนเปลี่ยนเบอร์ยืนยันตัวตน 2 ชั้นนะครับ แล้วก็อีเมลในการกู้คืนนะครับเคสนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับในการเข้าไปกู้นะครับในการเข้าไปกู้จะมีค่ามัดจำก่อน 500 บาทนะครับ จากที่ดูนะครับเคสนี้น่าจะโดนปิดการใช้งานด้วยนะครับ สาเหตุที่โดนปิดก็คือคนแฮ็กน่าจะไปลงวิดีโอนะครับที่ผิดกฎชุมชนนะครับทำให้ช่อง YouTube โดนปิดไปด้วยนะครับ ไม่สามารถเข้าช่องได้นั่นเองนะครับเคสนี้ผมใช้เวลากู้น่าจะประมาณ 2 วันนะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้าช่อง YouTube ได้แล้วนะครับนะนี่คือการรีรหัสผ่านนะครับ ผมก็ได้ทำการรีรหัสผ่านใหม่นะครับ แล้วก็สามารถกู้บัญชีช่อง YouTube ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ได้มีการลงชื่อนะครับ ผมก็จะใช้iPad ผมนะครับในการเข้าไปตรวจสอบให้นะครับว่าข้อมูลที่คนแฮกไปนั้นนะครับ ได้แก้ไขข้อมูลอะไรไปบ้างแล้วนะครับนะ แล้วก็ได้ใส่อีเมลนะครับในการกู้คืนให้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับช่อง YouTube ให้นะครับนะ เคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 2 วันนะครับ เคสนี้จะยากหน่อยครับ เนื่องจากช่องโดนแฮกจากต่างประเทศด้วยนะครับนี่ก็สามารถที่จะเปิดยืนยันตัวตน 2 ชั้นได้นะครับ ผมก็จะใช้เบอร์โทรศัพท์ผมก่อนนะครับ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับ หลังจากที่กู้ได้แล้วนะครับ ผมจะเชื่อมเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของช่องให้อีกทีนะครับนะ นี่คือช่องที่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับแมคโครนะครับ การขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลต่างๆนะครับนะ ก็คนติดตาม 100,000 กว่าคนนะครับนะนี่คือเมนูหลังบ้านนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ แล้วก็ข้อมูลการวิเคราะห์นะครับ ก็สามารถกู้ช่องได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าช่องนี้เข้าได้หรือยังนะครับตอนนี้โชว์แล้วนะครับ โชคเหลืองวิไลนะครับแมคโครนะครับ เปลี่ยนเกี่ยวกับแมคโครรับจ้างทั่วไปนะครับ การทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ถมบ่อถมที่นะครับทำสวนการเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถไปใช้บริการพี่เขาได้นะครับนะ เกี่ยวกับการทำโคกหนองนาโมเดลนะครับนะ ก็ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะ ช่องโดนแฮกนะครับ ไม่สามารถเข้าช่องได้นะครับนะ ก็สามารถที่จะทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ